แบ่งกันได้ก็แบ่งไป่เ็นันไปทบไ่เปน่ยเกินอาหารด้กินกองไ้กินปลาดี่ีจะมาบอกเจ้า่กินทันกินนี่แล้วก็บมไ้องมือนรบทโตเอถึงทำโตทำความสะอาดกันจังว่ากันจังล้มกันมันนี่กะบ กะสบายดีเดอ้อสบายดีพี่น้องเอฟซี FC. บอลุงเบริร์สุขุสุขคนน้ำฝนอ,อยู่ทางฝั่งเราฝั่งไทยและต่างประเทศยินดีต้อนรับครับ่ซ่องสับุะมาบ้าบน,นั้นคือเก่าพี่น้อยเนาะฮัก่อนอ,อื่นอ่สาสบุะต้องกะขอบคุณขอบคุณทางเอื้อยทางอายเบิร์สุข,ขุสุขคนเนาะที่ไว้วางใจสับุะเหตุเทือนน้นอง,น,องน้ำฝนจนสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะถือว่าความฝันเป็นจริงแล้วพี่น้อยสับปะรดสั่งเฮือนหลังนี้มากะ วาเอ่าดานเติบได้พี่น้องแต่ว่าสาร้างบนเห็ดร่วมแล้วก็สาสิพวกมือเนาะแต่ว่าสมบุญเที่ยวมาถ่ายคลิปนี่ก็นดนเติบอยู่อ่ะขอบมุกขอบใจเอฟซีเก่าเอฟซีหม่ที่มากห้ยกำลังใจทุกทุกคนเนาะถือว่าสําเร็จล่งด้วยดีพี่น้องเลยพิธีขึ้นบ้านใหม่ของน้องน้ำฝนเนาะดีใจนำ้ำมีแต่คำแต่คุณให้อยู่เย็นเก็นซุกบบบนี้ทั้งน้องน้ำฝน,นก็นยังบ่ได้ขื้นศาสตร์ออกเนาะ กู้ได้ยุสานในทางไหนจงไหว้แต,ตัวนั้นสามมือก่อนสามคืนก่อนเนาะคุยแหละอันเป็นเสือ้อเป็นมอสนนี่นะโบเมนยังได้พี่นอ้องญาติพี่น้องเพิ่นเอามาสอยไทยบ้านไทยเมืองนี่กล่องมอนนี่ญาติพี่น้องคนนําบ้านนําเพื่อนเขาเจ้าเอามาสยาอยพราเธอดตอนที่เพิ่นจงพระกวันขามา่าละสมบุญนั้นขึ้นมาบบท่านต้องขอโทษขอภัย ทั้งเอื่อยทั้งอายทั้งพี่ทั้งน้องบรสุขสุคนทั้งอายพนว่าโอ้บุญคือบุเห็นตอนนนั้จมภาคควานเข่าเนาะน้องก็ต้องขอโทษให้หลายเพราะว่าตอนนั้นเทากัว่าบอกไอ้เพื่อนตั้งไว้นอกค่ะละว่าแรกจงเอาเข่าเดอ้อยันคนมาวันนี้เข่ามาเพื่อนบุญจมแล้วพี่นอ้องเไยก็เป็นอย่างเนาะฮะดีใจนำ้ำครอบครัวข,ข,ของน้องน้ำฝน,นถือว่าสําเร็จไปแล้วขึ้นเฮือนใหม่ใส่หลงังคาดีและนี้ดีน้ำ เวลาคือน้องไอสมุนกะดีใจที่ได้สำเร็จในหน้าที่ในการงานหรื่อภารกิจของสมุนจบลงด้วยดีเนาะบบได้ของค่ะไอันใดคือน้องนภาฝนน่กาสมุนสัมผัสได้ว่าเสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอดบบมีแบบผิดมุกข้องใดเลยที่สมุนได้เข้ามาหาทางน้องนภาฝน สบุนบอกเคยว่าสีมีความแบบน้องเพื่อนสีเห็นให้เฮาจังสั้นจังสีบ่บ่มีเลยน,น,เน้องทุกคนตัวแต่สมุนเขามาเสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอดเนาะนะดีใจน,นะสมุนก็ไดดทั้งบุรุษพื้ญ่เพื้นเพ็รให้แล้วกับทางน้องเพื่อนก็นถือว่าสมด็จอันนี้ก็เป็นห้องอยู่ห้องนอนเปิดไรก่อน ละหลังจากเพิ่นนั้นสามมือเพิ่นจังเก็บเนาะเป็นหมักผ้าหมักรั่วคือกันสําเพ็จเลินจังกินน้ำในกันยังอยู่ได้พี่น้องลยขณะสมุนซื้อมาซาวแพ็กได้หนิยังเลืออยู่ใจละลายกูบึงศาส์นี่กัน,นเอากูได้ยูเป็นศาส์นี่ก็เป็นยัง้งศาส เราทิ่แมนสาดพันเองบอหรือว่าพันยืมพี่น้องมาบ่มันกู้กัออกกนอืมไปที่แล้ว,ลวกันโอ้จำกรสร่างคนมาเอากระปุ่นไหนพันไปกินอยู่พุ่น,น,นทางแม่ครัวห้องโต๊ะเต็นตั้ง ครบเครื่องเบิบบอแล้วเราก็พากันมานั่งล่างถ้วยพี่ก็ได้ล่างถ้วยไปล้านลาล้านลานบานนี่จับก้นมันนี่ก้อนเือะเราสอนลานแล้วทำงานบ้านอยู่พุ่นโมมีกระซ้าโมฝนตัวใหญ่มาให้เพลินนั่นถ้วยร้างร่างถ้วยใบใหญ่ก็ไว้แต่ใบใหญ่ดิ Mày nói, gọi đời xài ngam đây, nói. Yad lam hai mía. Hãy chị con kim. Hãy nhanh sài sụt ngang, để đẹp yong gươm đi sài hãy khum hân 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 ม้ยังเอาคนุกระด้เลยกเอาตอนนั้นเกิไปปน้ำฉันไปข่าองน้ำนักเกินักเกยเปิดน้ำไปปน้ักเกคือยังนักเกิือนักเกนักเกเออแางก้อนก็ถ้าว่าเป็นจ้าคันังล่างจ้าก้อนถ้าว่าจกแกวมันจะเป็นขาวด้วย

เหตุได้เหยุงานเนาะปีงไก่เนาะเรือบโบแม่นว่าเรือดอกเขา้าเขาไหวกินแรงนะพีน่น้องอันยังสองตัวนี่สีไหวให้ทางอน,น้องน้ำฝนเนาะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณไปทางเมย์บุญทวีเดอ้อเนาะสำหรับปีงไก่เซโนขอบุขอบคุณในหลายเดอ้อเมย์เดอ้อเนาะขอให้เมย์สุขภาพร่างกายขแข็งแรงพวเจ็บยาสุได้ก้มไข้ยาสุมีทางเมย์บุญทวีก็ได้สั่งให้ซื้อปีงไก่เซโนเดอ้อว่าจ๊นเนาะ ฟักฟักฟักสะหันกับผูดีอันนี่สีกินสีกินเขาง่ายนี่ปุ่นก้อน,นสียางไปหาทางไปตูก้กอน,น,นเป็นในตู้มะเร็งนี่จะได้นอนเฮื่อนใหม่แล้มะเร็งนี่<อ>งมน,นอ้าวกินแล้วว่ขวปุนวนวป้นแล้วนะคิดข่าแล้ว tôi đã mang hẹn hòa kịp chạy cái số ừ. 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 mà bay thuê lăng thuê lăng buông kỳ năm gây chụp mặt chịn con tôn đèo hay thắng con sai chặt canh để hòn gần mày đèo mày anh đi bay ơi khoan nào đếp đơ mày đơ mày đơ đơ mày đơ đơ mày đơ mày mày đơ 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 กเชนว่าวกบนในเราซือเล็เลยรายเงินชาวหาพันอะเออกดไปชื่อแน่ว่ะชื่อชื่อเล็กหันเล็กหันบอบอเล็กระปุกอ่าอีกล่ากันเลยถือไปด้ถือไปดิถือชามมันได้แม่นบ้าซื้อต่ชามเล็กกระเอ้าชามเก้าเจ็ดเก้ามันเล็กหานปะมี้ยังชูนสามสี่สาม ถือซ้ำมาเลยล่างถวยเก่งๆง่ลยเลยแล้วล่างเป็นอยู่ไงไรเมื่อนั้นมื่อนั้นแล้วกับล่างสะอาดนะก่อนได้ผงานบ้านได้มจะไปทำงานอยู่ไทยไปเหตุงานยังนะเงนบ้านจนเช้าเช้าปีพุ่น่ะไปอยู่น่ะไปตอนจักปีนะ ไปสิบห้าปีอุญโอัญโจักปีจากมา,า,กาสิบหา้าอัญโยชาเก่าจากมากับสิบสีบส่ปีตัวลืมมาเอผัวอยพี่รู้ามาแต่พูนแพ,พไว้อยู่เนาะตอนนี้จักปีเลยสิบหปีครับจังสิบหปีป้าปีละลูกละลูก คมหาปีโตบุเพดทำหาปีแล้วแพดสมบูรคมมันให้ได้อืมอตอนนี้ได้คุ้มหรือเปล่าคุมพอแล้วพอแล้าพอแท้จะในหอดึงโลเมื่อยเนะดูไปตัวให้สูร้งไปใก้เต็มรังตายแล้วเนะ หม่กามาช่วยรวงลายคนจะได้แนวกลิ่นแนวอยู่เหลือตักให้หม่อยู่บ่ฝนเอ้ยเชือหม่มาเฮ็ดซอยเขาเอาไว้แล้วมันสิบูดตัวใดนมันย่างบัดเอื้อยเจ้าเมื่อกรให้เบิดน้ำเด้อมะฮุงมันย่างอยู่สามน่วยปั่นกันพูและหน่วยหน่วยต่ำผักกะลัมกัย่างจักหัวบุปปั่นกันเมื่อกินเอื้อยครูเรามาช่วยเียกกิแล้วน้ำมันน้ำมันเราหมดน้ำมันเนี่ยทอดไป

เออเอเรอเก็ต้องไปเซนเลยนะเออใบเก่งแล้วกต่ล่าสุดเล่นแล้วมีตู้ลานเล้วหายเงีนยใช่ บอกมันกินกรเด็นเลยที่จับเลยนะแล้วก็อ่าเาอาไปตอนนี้กำลังมโตเต็มได้ออวไปแล้วก็เบาบางไปแล้ววันนี้สำ็จเสร็จสิดปะนี้นี่ยังกระเฮ็ดกระซ้ำไปบปะนี่ กินแล้วบ mm. mm. ้าเข่าเจ้าสาพุดกินที่เท่าวพุธแล้วก็ม่กินข้าวเช้ากินกัมกินไปเรื่อยแล้ว่างเป็นแน่เกลี้ยงบ่วงยังไงสิเด็ดเป็นเวียเป็นงานมาอู้นี่ยังว่าซ้ำนี่ได้คันว่านั่นใหญ่กูนี้อันนี่ดีทอคนเพิ่นบุญลายบนใดก็เลยโบ กับถั่ยกระปุ้นก mm. yeah. ็บม่ได้ใช่ถั่ยอันนี้นี่สั่นแห้งสิซ้ำสิดล้างถั่ยกระปุ้นกินลระทิ่มเลยแบบท่านสมัยอีเบาพละไปหน่มั้งเนี่ยลงไปหน่อยเนาะอ่าลงสิ้นลงไปพี่น้องเลย ขนเรือนของน้องน้ำฝน,นทัวรจบลงด้วยดีอบอดี้มีเหล่าบอดี้มีเบียบอดี้คึกบอดี้ขึ้นกินอิ่มแล้วกับเมื่อไผ่เมื่อมันน้ำฝนมาในการน้ำลายใช่กบ,บุนีเราฮ้อนเลยะจบลงด้วยดีพิธีขึ้นเรือนใหม่กับน้องไอ้หายน้องน้ำฝน,นทำความสะอาดกัน จังว่ากันจังล่มกันมันนี้กะใหเบ่งบรรยากาศหลังจากแล้วเวียแล้วงานกัประมาณนี้แหละ่น้องเอ้ยมือนี่ชวยกันเดือแต่ชอนเอ้ยกบนองเลามนี้ช่วยกันกระามก็นั่งไว้น้ามถ่วมมาเลยไว้มันครบเลยฮึออ้ย๊อ๊อิิ๊ม๊อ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 ๊านอ๊อ๊ออ๊อ๊ออออ ตัวใดของไผจือเด้อเวลาไปคืนขาวเด้อเอาแต่กระตกครับนี่เนี่ยถ้วยงกระชามบ่3の3หมอหม้อชงหม้อใหญ่หน่วยนั่นเด้ยังบ่ได้ล้างเด้อตัวใดของเขาไปคืนหูมันแห้งแล้วไปคืน่วก็สื้อเตะกามันแห้ง จะพูดเจ้า hmm. ก mm ็เ hmm. มื mm ่อ hmm. ย yeah. ู mm ่อ hmm. ่ะค mm ืย hmm. บ่งเจ้าคือหันเดี๋ยวมวยแล้วมวยเยอะใหม่เมยวคนนี้อีกเยอะใหม่อยยว่านี้อีกแล้วเ่ะดงกระปิตาเฮดเรียกเก่งเลยดึงแ่งในพวกเฮดผัดบ่ได้นาออัดเ้วบ่เต่าค่ะเอาพื้นเข่าแล้ เรียบร้วยนางเลจีเป็นจังได้ใช่ไหมทางพ่อสร้างกามันไกลเพิ่นบ่ได้มามทางพ่อสร้างกาเลยอยากให้เพิ่นมาห่วมโยง <c oughs> เพิ่นขึ้นยึ่ใส่เพิ่นก็บ่ได้ไปนะ้ำนาะพี่นอ้องเลยเพิ่นก็มีเพียอมีงานเนาะแต่ทางสมบูรณ์ก็ได้แจ้งไปอยู่ทางในรถเนาะแจ้งเพิ่นไปว่าขึ้นเฮือกน้ำฝนเดอ้อมื่อนี้ว่ะมื่อวันเสาร์ ทำคูน้ำกันยีน่น้อยนะถือว่าเสร็จแล้ว,วอันนี้โค้กข้อย่อยสยปีได้ซามเมอจังกินมากหมักผ้าหมักรั่วกะถือว่าโมคู่กะสวยลายคนอยู่มอนก็ได้รายนวยเติบเนะบาะว่าจีคุยก็เม่ตู้รดแล้วค่าร้านน้อยแล้วล่ลูกสาวพุทธเลยวัได้ลมล้วช่ำกูไปใกล้เลยเขาหายเด็กน้อยเนาะ ผสูสรางสาฟุหธจัดการมองนั่งมองเศร้าเลย่เชา้าอืมแล้วเอาถ้่วมาไห้เนาะแล้วอันนี้คือพักหยาเมื่อขั้นชมยิน,นเสพฟุธเอ้ยอืมขั้นชมกินนึเป็นนั่งลงกินนึงมาพวดนึงบ่พอใช่ไหมอเมื่อขั้นถ้ก,กินดั้ากระลำการไล่หัวอยอ Xây xây kia xây kia mà lấy đấy sợ bộ phút lên như hàng điều đâu sơn phủ một của đội như thêm đâu Kết quả bye phải bái xiếng hải để lẽ Hải Vào lũ con lũ kéo hình hải cả nhẹp ngào đấy vì mưa vượt là nó cái này cả ฝ <d _ n> รั่งขี่ตมล,ลูกเราบ้างนะลูกฝนนะฝรั่งขี่ต,ตมลงกัานผู้แห้งแล้วแม่แม่แม่เียแม่ลูกหันตายแล้วนะเาวนาะเอ, <d _ n> อ้าไปหยอกน้องว่าน้องตื้อน,นะบ่มมาหาทางไปตู้กันมาเนี้ยตู้กำลังมาจิกุยร้านไห้กี่นี่<อ> แรงนี่ได้นอนเทือนใหม่ได้นาอบัดลงไปพุ่นจิบุกิฮอดพี่พ่อบัดนี่ฮะ้นลง้นลงนี่แหละหักให้นอนนอนพี่เนี่ยนอนนี่เนี่ยกะจีปะพี่อยูยือมันห้างเนาะเงีนความเจ้าแหละขันเท้าลงนอนพุ่นทุกมืออลไรมันเคื่อนห้างเนมานออยู่พีอวนียเนไ้นเฮ็ดัี้เลยเฮ็ันได้นวินนลยาก่อนไนเ็นนเยนอนเนนนเอาดนยู่ละเ็เออสบา ให้เขานอนนี่อนอนพุน่นให้พานอนหลานเคยน้ำฝนมันนอนพุ่นแล้ววะนี้เฮือนน้ำฝนเนี่ยืออ่าน้ำฝนได้เฮือนงามแล้วัะนี้อยู่พี่ก็เป็นเฮือนกินเขาเป็นเฮือนขั้ววะนี่กินเขาแล้วก็นอนลงนอนอยู่พี่่างในฝนนีนยต้องหาเนวมาลลหลอกได้เขาลงนอนพุ่นว่าน,นอนรับของงัดทั้งพี่ได้เรื่องของเนาะอืคนมนแจะลงไปพุ่นเบิร์ตบัด เอาไปด้เด้อไม่ตู้บ่ได้เงินไะนอนได้กับคนคือคนใต้อันได้นอนกหลักเอา้านอนอยู่นี่ยังใครนอนเครื่องครองเจ้ายู่พีแบบนี้อืน้ำมัดระว่างใช่กระจก,กเจ๋แจอบดีแล้วไชเด้อยายน,ใน,น,น่ใช่คุณเจ๋อตั้งไหน,น,นก็ใช้ใครที่ดอกวันนี้พามันกับขันเพื่อเขาชิง,งัดโป๊ะเป๊ะก็ได้เงินใช่มั้ก็แต่เกิดมาบ่เคยเหตุง,งานแบบนี้ชักเท้อบอ่ คนคือคนโหลดเออคนเองโหลดอ๋อบัดตอนเฮ็ดบุญนะคนไม่ได้หลายแบบนี้ว่าเฮ็ดบุญน้ำป่าเถ่าบุญใหญ่บุญในบ้านท่านบุญแจกป่าเถ่ายี่เงี้ยเมันบัวได้หลายเนาะเออบ่วได้หลายชั้มนี่ชั้มบ่อ๋อช่องช้ำเสียวคนยิ่งบัวแมนไปใชเอาหมดเฮ็ดบุญนะเออเนาะบันแล้วก็โขบบันนกอยโวยโอ้จกอแต่บอนสำคัญอันนี้เห็น้นเอาหมดท่านจนมันเลอะขึ้น แล้วก็ได้เอาไลทเขาบอกยันมันบกพเพาออันนี้ขนาดว่าให้เอาบดขึ้นหน่อยได้ะเอามดในบานเลยขึ้นหน่อยเนาะบานออ่นก็ไปเอาเอาหน่อยเดียวที่บานโขบบานนั้นถักเห็นเขามามดกูคนนต้อเพิ่มมาแสดงควมยินดีนั่นดีอาจารย์เพิ่นกับเพิ่มเพิ่นมีเรียยหลายเขามีเบี้ยไลายอยู่เพิ่มยังไลายคนอยู่เนาะ เดี๋ยวเพิ่นมาน้าลงกัมีเห็นบอกเพิ่อนถ่ายย้อยมาน้าลงผูกกับเทาเทาคนกับป้าอะไรนั่นเก้เอยพว์ใครเห็นเกลือเคิงๆนั่แหละเพิ่อนถ่ายย้อยมาน้าลำเราก็ทีรถกับลานเราได้เจอกันนกันน้องชายกนนั่นกัน้องชายกับวันเจ้เบึงเขาแน่ก่อยก่อยใช้ไม่ยาวนั่นแหละอะไร คอยปูปูป่าขึ้จ้าเห็นกูมืงินี่แหละน้องเอ้ตัวคอยไปจักเพียงคือชาวไหน่ก็แลนเตะชาเชาวคนแล่นหาคนนั้นแลนหาพื่อนีนร้านทางทางข่อยเองมาหันในกับร้านเพื่อนนี่ในต่วเอ้ยน้องมัดมาอยู่เป็นมีผู้อื่นอนมาหย่อมเขาเลยในต่วเอ้ยน้องข่อยน้องลูกหลานมาช่วยเรื่องช่วยงานเวลา เวลาเขามีเพียกเข้าไปช่วยเขาเขาก็มาช่วยเขาไปนับนี่ก็ดองลามนี่ก็มือเก่าคัมเนี่ยปุ่นแล้วไปปุ่นแล้วอันนี้ก็เคลื่อนน้องตัวนี้อ่ะแยกไปตัวใดมือเดียวหมดไปคู่ทางอ่ะเน้ะนี่จังได้พุ่นกับพี่พี่กับน้องแบ่งกันไปละไปเบิดไปทุกมองแบ่งไปเพื่อนตัวนั้นไปเฮือนตัวนี้นะซอยไปคู่เล็กคู่หน่อยเนาะในอ้ายขอไปไป อืมเอาคือบอไปวพาแล้วเราเมื่อยเรามาบ่าได้อยู่ใช้เหอนเราอยู่ร่มนะรอยู่ใช้เหอนเราก็วัดล่มนะเจ้าบัตรไปใช้เปล่าบัตรลงบัตรลงตารางอยู่ใช้เหอนเราเอาลงก็ได้อะมันอยู่ในเหอนเหอนเราอยู่ใช้เหอนทำหนึ่งเมียเราบัตรมาบ่เมียใช้เมีตยาตายแล้วโอ้เจ้าบัตรเอาไปให้เรากินบ่คือบมดเอาไปให้เรากินแน่ เรามาบปได้เอาไปแล้วกินอ้ายเจ้าเองบ่อ้าเคิงๆเลยไปให้เรากินเ,นเดอ้อเป็นกระปุ้นกระป่าเนี่ยตัวใดมันยั่งน่ะไปให้เรากินแกงไก่กันยั่งอยู่แบ่งมาให้เราเดอ้อโอาเป็นกินไก่เห็นกินละไอโอ้กินละไอ้เอาแต่กระปุ้นเน่กระลาบหมูหันยัง่งอยู่บ่ถามน,น,น้ำฝนเด้ออันนี้แต่กละล<อ>้วหลานไผ่กับลงกรุงเทพแต่มันอยู่เพรียมันกับลานกับโพลูกลูกมันละนั่นไผุ่งเทพ น้องคงเทพกว่านเลยใช้โชคลงกยังหันลงเขาอยากได้เงินเอออยากได้เงินก็นี่นะ่ข้าวโพดน่อะไรอย่างบือจุดเอ้าเฮ็ดจังได้อ่าไปเซนอ่าใส่หนูน้อยไปทั้งใดเลยะพี่น้องไอ้นาะจากนี้ก็ทั้งสมุนชิคอเจ้าคิปก่อนเดี๋ยวจังพ่อกันในคลิปหนะขอมุกวดใจทุกถูกคนทุกกำลังใจเนาะเดี๋ยวจังพ่อกันในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ไปก่อนเนาะ ไปแล้วพี่น้องน้องฟอก,นอกไไันในคคิดนะาำไั้ดี